เอ
แล้วก็อยู่เลนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องเหยียบคันเร่งมาก
หัดขับรถ
เขาแซง
มันไง
รถ
รถไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีก็ไปเรื่อยๆตรงไป
มันอยู่ในหมู่บ้านหนูไม่กล้าขับ
อืม ก็แตะคันเร่งนิดเดียวพอเอาไปแค่ประคองประมาณแค่นี้แหละ
มองหน้าอย่างเดียว
อืม มองหน้าอย่างเดียวถ้าหลังไม่มีอะไรก็ดู ถ้ามีหลังปุ๊บเราก็ชะลอให้เขาแซงขึ้นไปเรื่อยรถเรายังไม่คล่อง ขับกระบะมันใหญ่กว่าเยอะ
ใช่แล้วหนูใช้สองเท้าไงถ้าเป็นกระปุกอะ
ใช่ไม่ต้องขาซ้ายไม่ต้องยุ่งเลยตอนนี้ใช้ขาขวาข้างเดียวเหยียบเบรกกับคันเร่งแค่เดียวแค่นั้นเอง
อืม
อ้าหลวง
หลุมก็ดูตรงกลางไว้แล้วก็พยายามดูไว้ไม่ต้องให้อยู่ตรงกลางรถไว้ ไม่ต้องไปกินเลนมันไอ้ที่เป็น
สีเหลือง
สีเหลืองแล้วก็อยู่เลนซ้ายเอาไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆช้าๆจนมันคล่องแล้วคือเนี่ยเราก็จะรู้ว่าหักพวงมาลัยไม่ต้องไปเก่งมาก
ตอนนี้ยังเก่งอยู่นิดนึง
ไม่ต้องไปแค่ประคองเฉยๆแล้วเราก็หักขวานิดนึง
ค่ะ
หักไปนิดนึง ตัวรถมันก็จะเอียงไปเรื่อยๆ
นั่นแหละ พอแค่จะถึง ไปเรื่อยๆ
มันบีบแต่ใส่หมาตรงกลางใช่ไหม
อืม
ต้องเบานิดนึง
เลยประตูสีส้มน่ะซ้ายเด้อค่อยดูมันมีทางแยกซ้ายก็เลี้ยวซ้าย
ตรงไหน
ไปนู้นประตูสีส้มบ้านสีส้มนู้น
สีส้มไหนคะ
ที่รถออกมาตรงนู้น้
นู นที่รถออกมาอยู่แถวรถน่ะที่รถวิ่งออกมาน่ะเราซ้าย
โอ้เรายิ่งไม่ชินทางแล้วเนี่ย
ตีไม่ชินก็นั่นแหละดีแล้วไม่ชินทางเราจะได้รู้ว่า ค่อยระวังไปไง
แล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ยกขึ้น
ยกขึ้น ยกขึ้นสิลูกไฟซ้ายอ่ะ
ยังไม่ถึงแน่
อืมเอา
ตรงไหนอะคะเส้นเป็นทางโค้งเหรอ
เนี่ย นี่
โอ้ยอย่าเถียงคนบ้านอันนี้ติล่ะ
มันเป็นกากบาทเนี่ยลูกศรที่เป็นกากบาทก็คือสี่แยก
มันซ้ายเออ เนี่ยต้องไปเรียนกับอาจารย์เพราะจะได้รู้ว่า
แล้วเราก็
ไหนตรงไหน
กากบาทยังไง
แตะเบรกนิดนึง
ถึง
เนี่ยเหรอ
นิดนึงแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
แล้ว ไปนิดนึง
เลี้ยวเข้าไปอย่างนั้น ช้าๆเอาประคองคืนกลับให้ตัวรถพอตัวรถตรงปุ๊บเราก็
คืนตัวอ่า
ประคองพวงมาลัยให้ตรงแค่นั้น ไฟเลี้ยวไม่ต้องนั่นละเราก็ตรงไปเรื่อยๆช้าๆมันจะคืนมันเองเราไม่ต้องไปยุ่งมัน
เราเลี้ยวปุ๊บไฟเลี้ยวก็คืน โอเค
แล้วเราก็ประคองคันเร่งไว้ไม่ต้องเหยียบเร็ว
ประคองอยู่
คือขาซ้ายไม่ต้องไปยุ่งเลยอยู่เฉยๆเลยมีเบรกกับคันเร่งเบรกกับคันเร่งแค่นั้น ขาขวาเนี่ย เราก็กินเบรก
หลบมานิดนึง
เออ
โอเคขึ้นพวงมาลัย
แล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
จำเย็นเจอกันเนาะ อันนี้จะซื้อข้าวไปกินกับไอเนี่ย
มันทางเข้าอ่ะ
อันเนี้ยเขารอรถนี่ออกเข้ามา
อ๋อรอรถ มีโซดาไหมอ่ะ เอาอะไร
เอาชาดำเย็นแก้วหนึ่ง แล้วตากินอะไร
ตากินโอเลี้ยง
โอเลี้ยง หลานขายมาซื้อกับหลาน
อาโปอยู่บ้านไหมอ่ะดาว น่าจะไปโรงเรียน อ๋อเออใช่ลืม
มาซื้อน้ำกับหลานสาวนะจ๊ะ
เอาชามะนาวเนอะ แต่งหน้าเต็มมากแม่
สวย
ปรัง
ฉันสวย
เติมตลอดจ้าสภาพ
ใช่ไหม
เติมตลอด
ใครๆก็บอกว่า ชงอร่อย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยฉีดวัคซีนถึงกล้ามาไงก็ไม่งั้นไม่กล้ามา
2 ปีแล้วไม่ได้มา
หนูสามเข็มแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะหาเข็มที่สี่
เหรอ
โอ้ยตาย
ซื้อกับข้าวมากินข้าวกับพ่อ
ไหนอาโกหยิบชิ้นไหน no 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 no
แบบเป็น
no no หนูหยิบชิ้นนู้นอันนู้นอันไหนหนูกัดแล้วลูก
เอาช้อนป้ามาช้อนเอาให้ตากินอ่อม
เอาวางไว้ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้ ใช่ ทานนี่ค่ะ
อ่อมเอาอ่อมมาตรงกลาง ผักนี่ก็ออก โอ้ย นี่แกะ นี่ส้มตำนี่อ่อมนะพ่อนะ
โอหมู
จ้าบ่มีเนื้อปาล์มเอาอะไร
แม่นั่นจานอีกกัน
หม้อหุงข้าวใหม่ไปไหนทำไมใช้หม้อหุงข้าวเก่า
แต่ไม่บ่มีปลักสามตา
อ้าวแล้วนี่ไปเสียบมังไหนคะอ๋อสามตาบ่
สามหู สามหู
บ่ ป้า ไม่เดี๋ยวบอกว่าเอาผักไว้ป้าจะกินผักคนเดียวเหรอ เดี๋ยวอยู่ใส่บันนี้หมอ
อร่อยไหมลูก
อ๋อ พ่อกินข้าวมีอะไรบ้างอ้าวอันนี้ไม่เผ็ด
ลง
อ๋ออันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด พ่อกินอันนี้ไม่เผ็ด
บ่
เรากินอันนี้
อันนี้มันมีพิษเหรอ
น้ำตกครับผมพี่โกกินอะไรครับเขาเรียกอะไรลูก
ใช่ลูก
เรียกอะไรเอ่ย ยิ้มหน่อย เอ้ย อย่างนี้สิ
ซีเรียลซีเรียล
ซีเรียลเยี่ยมมาก นี่แกงอ่อม นี่ไก่ตัวหนึ่ง นี่ก็ปลาพ่อ น้ำตกไม่เผ็ด อันนี้เจ๊กมาจากไหน
บัวเผา
สัวเถา
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อันนี้หญิงปาล์ม สวยที่สุดใช่ไหม ถ่ายไหมนะ วันนี้มากินข้าวกับพ่อนะคะ ข้าวกับพ่อเดี๋ยวจะแกะน้ำจิ้ม อ๋อปลาสามตา ไม่บอกเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอพอ
ไม่จุ๋มจะกินด้วย ฉันไม่ได้ให้เธอกินคนเดียวนะยะ เข้าใจ ฉันไม่ได้ให้เธอกินคนเดียวนะยะ ฉันได้กินด้วย แม่จะแกะนี่นะ
อร่อยไหมครับ
เอาถึงไหมเลย ไม่เอา
ถึงคือ
อ่อมกินไหม พี่ปามพี่ปามเนี่ยเน้นส้มตำให้แม่หน่อย นี่ค่ะ ตาพ่อเอาส้มตำนะถึงไหม
เดี๋ยวเผ็ดนะ
จริงอ่ะ
โอเค พี่ปามถ่าย
โอเคครับ
เป็นไงบ้านกระต๊อบกระต๊อบจริงๆใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่กระต๊อบแล้วนะเนี่ย <laughs> อยากได้อะกระต๊อบรีสอร์ทบ้านอะไรนะบ้านป่าใช่ไหมบ้านในฝัน
บ้านป่าเงียบสงบ ปราศจากผู้คน
จ้าแล้วดมยาดมอย่างดีเลยยาดมขี้หมูธรรมชาติเลย
ลมยาดม
เดี๋ยวก็ออกแล้วเดี๋ยวไม่เหม็นแล้ว
วิทยุพ่อ ฮะ
ปา
เอามาขึ้นมาขึ้นมาดูบ้านเดี๋ยวถ่ายให้ป้าก่อน
มาก็มานอนนี่ มานอนนี่
เป็นไงคะพอใจไหม
ตรงนี้
ห้องครัวยังไม่ได้นะคะ ห้องครัวยังไม่ได้เนาะ เนี่ยบ้านป่าเออสมใจเธอไหมล่ะส่ง อ่ะ พี่โกไปเราดูบ้านปิดประตูก่อนเดี๋ยวให้แล้วค่อยเปิดให้ตาไป
ว่าจะเอาดินมาลงอีกละเอาดินมาลงมาอีก
ได้จ้ะ เราปิดก่อน อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นลูกเดี๋ยวเราก็เปิดแล้วไม่ต้องปิดลูก
ถ้าทำครัวตรงนี้ รถขึ้นได้เลย
โอเค
จอด
ได้
ได้เลย
ไม่เป็นไรทีนี้เราไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเปิด
รถนี่จอดนู่นได้เลย เพราะว่าอันนี้มันเต็มนะ
ครับ
โอเคเปิดทีนี้เปิด
อันนี้ตัดออกนั่น
ครับ
แล้วให้ตาก็ถ่าย
ตัดออกนี่เอาไว้ตรงนู้น
วิดีโอหนูเปิดก่อน
มันก็กว้างดีเหมือน
เปิดลูก
ครับ ข้างๆนี่ก็ได้ครับ
เปิดทีนี้โกงอีกมาขึ้นเลยลูก อ้าวจ้าเอ
บ้านสวนนี่ละบ้านสวน
จ้าเอ
ไม่ใช่นะ
จ้าเอ๊ะเป็นไงบ้านในฝันมาดูค่ะมาดูนะคะยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะ
น้ำมาจะทำตรงนู้น ห้องน้ำเนี่ย งบห้องน้ำไม่ใช่
นี่ค่ะฝั่งนี้
ไม่เห็น
ก็เป็นหน้าต่าง เปิดไปก็เห็นต้น แทงแทงแทง นี่ธรรมชาติเย้ ธรรมชาติ
ตอนนี้ต้นนี้ก็ตามเหมือนกัน
แล้วมาฝั่งนี้ตรงนี้พ่อจะทำหิ้งพระให้ มาถ่ายบ้าน
ดู
ตรงนี้พ่อจะทำหิ้งพระให้เนี่ยพ่อเตรียมไว้แล้ว
เปิดได้ดู ได้นะ
แล้วมาฝั่งนี้เราก็เห็น เนี่ยธรรมชาติ ฝั่งนี้ก็ธรรมชาติค่ะ บ้านในฝันคุณบุญส่ง
ไม่เดี๋ยวจะรอถามสีก่อนว่าลงหรือเปล่า
ค่ะ แล้วมาแต่นี่เราติดอย่างเงี้ยหรือเราจะติดฝ้าอีกทีนึงก็แล้วแต่นะติดฝ้าหรือว่าตรงนี้ติดไม้ไม่อัดอีกทีนึงเนาะ
อืม
ประตูก็เป็นประตูไม้
จับตัวไม้
นี่ นะคะแล้ว
มา
อันนี้ไป
ตรงนี้คือเราจะตีเอาไม้อัดมาใส่อีก
ฉัน
โอ้ยอย่าลูกอย่าเอาไว้ทำหิ้งพระลูกแล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกเลื่อนเอานะคะเนี่ย
เขานี้
เลื่อนเอา
บอกเสือ
เลื่อนเอาค่ะ นี่แล้วตรงนี้มาตรงนี้ค่ะตรงนี้เราจะทำห้องน้ำแล้วทำครัว ทำห้องน้ำกับครัวตรงนี้เนาะ ห้องน้ำกับครัวเราจะทำตรงนี้
ข้าจะได้
ทำเนี่ยบริเวณ
ตาก็มา
ตรงนี้อันนี้ถ่ายบันไดขึ้นหน่อยโอเคเก็บไว้ลูกเดี๋ยวปิดหน้าต่างป่ะ ช่วยกันปิดหน้าต่างหน่อย
ตาอันนั้นก็จะเรียน
โอเค
ดูแม่ไป
ตะโกนหนีบมือนะหนีบมือนะ หนีบมือนะน่ะ
อ๋อหน้าต่างเป็นยังไงเนี่ยพ่อหน้าต่างยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ไม่เจอก็จะ ผมมีเงินก็ซื้อกระจกมาใส่แล้วนะ
ระวังมือลูกจ๋า เหลนหน่อยล้านหน่อย
เอาแล้วพื้นนี่ขัดอีกรอบไหมคะ เนี่ยพื้นเนี่ยค่ะไม่ได้ลงแว็กเหรอตาพื้น
ไม่ลงเหรอลงเลยไม่รู้
ไป อาโกะเก่งที่สุดเลย
ลงเลย
อันนี้ปิดครับ
อ๋อท่านนะ
เขามายิงให้เนี่ยเขาให้เขามายิงให้
โอเค ไป
อ๋อ
1,500 มัน 2,000 หมดเลยค่าเหล้าค่ายา
สมใจแต่ตรงนี้ก็ต้องเอาออกแหละเพราะพ่อก็ทำไว้เฉย
ทำไมเฉยมันฝนมันตก
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เอามาอย่างนี้เลยหรือเอา ลงไปนี้ก็แล้วแต่ เอาแบบ modern ก็ได้
โมเดิร์น
modern อะไร คือครัวนี่ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำ
นี่
พ่อจะทำให้
ซื้อแต่อันนั้นมานี่เอาท่อตัวนี้เลยนี่ ขี้
ฮะ
80 ปีไม่เต็ม นี่เอานี่ท่อ
อ๋อเยี่ยม
คว่ำลงใช่ไหมคว่ำลงแล้วไปเจาะ ครึ่งหนึงเนี่ยของพ่อด้วยครึ่งหนึงเอาไปใส่
เนี่ยพ่อเราพ่อเป็นคนทำให้
นี่ท่อนี่ ทางนี่
เก็บน้ำได้อีก
อันนี้หลานรั
ใช่แล้วคว่ำลงใช่ไหม
กที่สุดเลยเนี่ย
คว่ำลงแล้วเจาะเข้าไป โอ้ยสบาย
โอ้โหยาดมอย่างดีเลย
เยอะด้วย
มาลูกมา จับมือจับมือ
อันนั้นมันหมด สารอะไร
จับมือกันไปกับเจ้าตัวน้อย จะเอ๊ ดูเหมือนเล็กๆธรรมดานะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะสวยกว่านี้ใช่ไหมลูก
ครับมีหลังคาอีกด้วย
นั่นน่ะ
ใช่ โอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
ขอบคุณครับที่รู้จักขอโทษ นี่บ้านในฝัน บ้านในฝันของผู้ชายคนนู้นแล้วผู้ชายคนนู้นเป็นคนทำให้เสื้อลายอยากได้
บุญส่ง
เสื้อสีม่วงเป็นคนทำให้
บ้าน บุญส่ง
พ่อทำให้ ดีใจแข้งเด่นนะ มีแต่มาเขาคือบ่ทายมาให้เบิ่งแน่ โอ้ยป่ายางสวนยางป่ายางธรรมชาติมากเลยเจ้าตัวเล็กเดี๋ยวเราต้องมานอนด้วยกันนะลูก
นี่ไก่เห็นไหม
ดูไก่ธรรมชาติ
ไหน
นี่ทุเรียนเห็นไหมทุเรียน
ไหน
ไหนทุเรียน
เรียน
นี่อะไรจุ๋ม
ไหนทุเรียน
เจ้าอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยซื้ออันนี้ให้พ่อ
ทุเรียนไหน
เออมันว่า
แต่สมัยนั้น
เออยังอยู่เลยดูดิ
ทุเรียนอยู่ไหน ทุเรียน
ผ้าห่มซื้อให้พ่อพ่อบอกว่ายังอยู่เลยเนี่ย
นี่
ไหน
ซื้อตั้งนานแล้ว 10 กว่าปีแน่ทุเรียน
ทุเรียน ไหนทุเรียน
ต้นทุเรียนลูก
นี่ครับ ครับ
พ่อครับไหนทุเรียน
นี่ทุเรียน
ไหน
ไม่ใช่ลูกมันนะนี่ต้น
ต้นลูกต้น
ทุเรียนเหรอ
ครับผม
ทุเรียนต้นเหรอ
เออ
อร่อย
ต้นมันเฉยๆครับลูก จ้า
แค่นี้ละสวน
ต้นมันเฉยๆครับ
น้อยๆ
วิวไก่ ตัวหายังไงดีเนี่ย
อ๋อโทรไม่ได้ครับลูก
ดินมาลงนี้
โทรไม่ได้ครับผม
น้ำเต็มเลย
ไม่ได้ขัง
เป็นไงนะเธอมาสัมภาษณ์หน่อยบ้านในฝัน
ไหนเปิดยังไงดีอ่ะ
เอาลงอีกแล้วดินหนึ่งใส่นนอีกงั้นมันตะแคงแหละถ้า
เปิดยังไงดี
คร
ดินมันไม่
เปิดัยัง
บ
เสมอเนาะ
ไงดี
ดูมันก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
เปิดยังไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อก็แตะเฉยๆลูกเพราะว่ามันกดโทรไม่ได้ครับผม
สูงนี่ละสูงเท่าถนนนี่ละ
กดอ่อนกายอ่ะ
ถ้าโทรไม่ได้เลยครับลูก
ขอใช้ได้ไหม
ขอใส่ได้ไหมพี่ปามพี่โกขอใส่นาฬิกาพี่ปามซื้อให้แม่ได้ไหม
โอเค มา
มาว่าสั้น
โอเค
ป้าปามป้าปามลองถอดลองให้พี่โกใส่หน่อยดิป้าปาม
ก็จะ
ตรงนี้มันเดี๋ยวป้าใส่ให้ลูก
ไก่ข้างในนะยายมันดินอยู่เลยมันยายมันกดให้มันเล่นดูดิ
โอเคได้ มันเล่นมันไม่มีเสียงนะลูกมันแค่เป็นรูปขึ้นนะ
ไหน ไหนไม่มี
เนี่ยมันเป็นแค่รูปขึ้นมันไม่มีเสียงลูกเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันเป็นแค่นี้
ใช่ไหนมันไม่ให้ดูดิ
เนี่ยเขาบอกให้วิ่งเดี๋ยวจะวิ่งให้ดู เอานี่ไง
เฮ้ยวิ่งด้วย เท้าเหรอ
จริงสิลูก
นั่นแหละจะทำต้นไม้ก่อน
อ่ะหนูวิ่งวิ่งวิ่งก่อนอ่ะวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งไป
วิ่งอย่างเดียวนะ
ครับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาครับ โอเควิ่งกลับมาครับ โอเคแล้วทีนี้เรามาดูนี่เป็นรูปรองเท้าขึ้นด้วย
กดเฮ้ย
เออเห็นไหมนี่หัวใจ หัวใจเต้น
หัวใจเข้าเฉียดเหรอ
หัวใจโกศินทร์ตอนแรกหัวใจยาย
อีก
อ่ะ
เอาเย็นเย็นยายเลยมา
ฮะ
เอาเย็นเย็นเนี่ยเอาไปกัน
โอเคโอเค
ตูนหนูต้องเอาเครื่องแม่ดาแม่ดาอยู่ไหมแม่ดาไปแล้วเหรอ
ไม่มีใครอยู่มีแต่คุณลุงและเรา
อ๋อ อืม แล้วยังไงอ่ะตาตูนไม่มีให้ดูแล้วอ่ะ
ของเครื่องยายไม่มีการ์ตูนลูก
ไม่มีตาตูนเลย เดี๋ยวค่อยดูเย็นๆนะ เครื่องยายหนูมา อะไร ไหนไหนดูสิแม่เพิ่นกินแล้ว พ่อกินแล้วบ่
ย่างสิมากินก่อน
บ่อ๋อคิดถึงละ
ไปอาบน้ำบอกก็ฟังหน่อยนะเดี๋ยว
คุ้มไปอาบน้ำก็บ่ไป ยังปล่อยเหอะ
ไปอาบน้ำ
โอ้ยโกกลัวไหมเนี่ย
เดียวเช็ดเลยเลยนี่
เออ ไม่ได้ไม่ได้ อย่าทำอย่างนี้ บอกทวดอย่าทำอย่างนี้
อย่าบาดมือบาดมือ ไปกลับบ้านไปลูก
ไหนดูนม ไหนดูนมสิจะอ้วน อ้วนเอ้ยไหนดูนมสิจะอ้วน ไหนไหนป้าจะพาไปอาบน้ำไม่ยอมไปป้าปามไปแล้วนุ่น ทำไฟ จะอ้วนเอ้ยเฮ้ยไหนดูสิทำไมเนื้อเยอะจังมามามาดิ ไม่ยอมอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำกัน ไปไปแล้วไปแล้ว จับนมเลย
เดี๋ยว
จับไม่โดนใช่ไหมไปอาบน้ำเดี๋ยวจะจับนมเคยดูป้าปามคุมอาบน้ำแต่เช้าไม่ยอมอาบ คุ้มหลานอาบน้ำแต่เช้าแล้วบ่อาบ เน่
มาเก็บเอาเสื้อก่อนลูกมา
ได้เวลาอาบน้ำแล้วเจ้าอ้วน
มาเก็บมาเสื้อก่อนนะลูกมา
แล้วอุ่นต้มอยู่
จ้า ไก่บ้านย่าง ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง คนนี้ย่างนะคะ ดูหน้าคนนี้สิคะ
ไก่ย่างย่างไก่ไก่ย่างย่างไก่
อุ้ยฮอน ไก่ย่าง แม่กินก๋วยเตี๋ยวฮะ
นี่แค่นี้เขาว่าจะจับเป็นเจ้ากับเมื่อยเนาะมันอันนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยว มาแม่เดี๋ยวเขียน ไหนยาหมองที่หนูให้แม่ส่งไปให้เอามาแล้วหนูจะจับเส้นให้ไปกินอิ่มหรือยังแม่กินอิ่ม
เจ้าบ่ไม่แห้งแต่ว่าเขาว่า
เคยอ้วนไร
นั่นล่ะ เออเที่ยเอา คือเออจนว่า สูนเพิ่นสิบ่ได้เด้เพิ่นเจ็บเพิ่นแข็งแรง เอ้ทางนั้นเพิ่นจับเส้นเนาะแม่ตายนะตายหนังสือกาวจะจับท้ายรถนำเพิ่น เออนั่นเออนั่นเออ เฮ้ยเพิ่นมาพี่นาง เส้นเจ้าจนแห้งเลยเจ้าแล้วว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วนี่ เออเป็นไปเที่ยวเอา นั่นน่ะเออเอาเป็นจังซั่น เออลูกจักพญาอยากแพ้ถ้าลูกไปจมยังสั่นยังสี่มันคือกัน มันเป็นมาก่อนแล้วเรื่องไม่ตับไม่ หายใจบ่สะดวก อ้วน ไขมันเลือดเกาะตับคุณหมอว่า เออ คืออะไร ในครั้งนี้เราปวดมากเลยในเรื่องมากเส้นหัวลงข้างในหูข้างนั้น ขา คนแก่มันเป็นปัญหามันเป็นน้ำผึ้งน้ำผ่าคางมันท่านอาจารย์อยู่ข้าง จนเราเสียชีวิต